สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็น้องแคทบ่ทันได้ไปเลี้ยงงัวเนาะ บ่าวไข่ไปก่อน เพิ่นให้น้องแคทออกนำหลัง น้องแคทก็สิมีโอกาสมาเว้า มาตอบคอมเมนต์ F C ทุกๆท่านที่ตอบกันเขาที่ถามกันเข้ามาเนาะแล้วก็ที่คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ มื้อนี้ให้เว้าแหน่เถาะพี่น้องเอ้ย ให้เว้าแหน่เถาะ F C ถามกันเข้ามาว่าน้องแคท ใส่ครีมหยังคือหน้าใสแท้ ขอบคุณเด้อที่ชมเนาะ บ่ได้โปรโมทสินค้าเด้อพี่น้อง บ่ได้โปรโมทสินค้าน้องแคทใส่ โอเล กับ แป้ง ใส่สองอย่างนี่แหละพี่น้อง ใส่สองอย่างนี่เนาะ เรียบร้อยพี่น้องบ่ได้ยากแต่งหน้าของน้องแคท จบบริบูรณ์ ใส่สองอย่างนี่แหละพี่น้องแล้วก็มี F C เพิ่นเม่นเข้ามาพี่น้องเม่นเข้ามาว่า น้องแคทไม่เห็นทำอะไรเลยถ่ายแต่คลิปกินข้าวใครจะดูเบื่อ ก็ขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์เนาะขอบคุณหลายๆ และเฮาน่ะอยากถาม อยากถามคืนเนาะสำหรับผู้ที่มาเม้นแบบนั้นหั้นนะ ว่าเจ้าน่ะเฮ็ดหยังในแต่ละมื้อน่ะ ข้อยคิดว่าเจ้านั่นบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจั่งได้มาเม้น จั่งได้คิดออกมาได้แบบนั้นน่ะนะ แบบว่าว่างหั้นนะว่างแฮง จั่งเจ้าของว่างแฮงแล้วมาคิดใส่ว่าหมู่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง เนาะ ชุมเจ้า ก็ขอบคุณ ขอบคุณ F C พันธุ์แท้เนาะ ที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เฮาตลอดมา และก็ขอบคุณคนที่มาเม้นว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ ตื่นมาเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว กินข้าวแล้วเฮาไปเลี้ยงงัว แต่เฮาบ่ได้ถ่าย เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเฮาบ่ได้ถ่ายเฮาก็เฮ็ดเวียกของเฮาไป และคนที่มาเม้นนะว่างคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดหยังว่างงานคือสิแม่นโควิดและว่างงาน ก็เลยว่างมาเม้นแบบนั้นแบบว่าเจ้าของว่างอะเด้พี่น้องเจ้าของบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยคิดว่าหมู่น่ะสิเป็นคือเจ้าของเนาะ ให้เว้าในเถาะพี่น้องเอ้ยบ่ตอบโต้เท่าใดแฮงก็ได้ใจ แม่นอยู่ดอก F C ที่คอยติดตามคอยติดตามคอยรับชม แม่นก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆบ่ได้เคยฮ้ายพี่น้องเอ้ย บ่ได้เคยเครียด แต่ว่าให้เว้าแน่เถาะ เม่นมาบ่ถูกใจพี่น้องเอ้ยบ่ถูกแนวใด น้องแคทไม่ทำอะไรเลยถ่ายแต่คลิปกินข้าวน่าเบื่อ เอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่านแล้วมันใจขึ้นให้เว้าแน่เถาะอืม และ F C ก็เม่นเข้ามาเนาะว่า น้องแคทบ่กลับไปเกี่ยวข้าวนำเจ๊ดำบ่ ก่อนมื้อเฮาสิลงเฮือนมา เฮาบอกแล้วเฮาบอกแม่แล้วว่า ให้แม่นะเกี่ยวเอากับลูกชายหลาลูกไผ่หลาเลา เฮาเฮ็ดไว้ให้แล้ว เฮาบอกแม่แล้วพี่น้องอันนี้ เฮาคิดว่าเฮาสิบ่ได้กลับไปเกี่ยวดอก เนาะ ก็ขอบคุณ สุผู้สุคนที่เข้าใจเฮาเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณ F C แฟนพันธุ์แท้ และเพิ่นก็ถามกันเข้ามาว่า น้องแคทบ่กลับไปอยู่กับเฒ่าแม่บ่ ตัวนี้เฮาตอบเลยเนาะเฮาบ่ได้กลับดอกพี่น้อง ให้เฒ่าแม่น่ะอยู่กับลูกไผ่หลาลูกชายหลาเพิ่นซะ เพิ่นก็ได้อยู่กับลูกไผ่หลาลูกชายหลาเพิ่นสมใจแหละเนาะ ตามนี้แหละเนาะพี่น้องเว้าหน่อยๆแต่ให้เข้าใจลึกๆเนาะ บ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้องบ่ให้ดราม่า น้องแคทเว้าให้ฟังถามกันเข้ามาน้องแคทก็ตอบคำถามเนาะ แต่ว่าคำถามตัวน้องแคทซูนแห้งนี่คือน้องแคทบ่เฮ็ดหยังเลยนี่นะ เจ้าได้จักฮู้ว่าข้อยบ่เฮ็ดหยังน่ะบ่ หึ เจ้ามาติดตามตลอดชีวิตข้อยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ เจ้าอย่าตัดสินคนเพียงคลิปแค่สิบวิหรือว่าแค่สิบนาทีสิบกว่านาทีเนาะเจ้าอย่าตัดสินคนแบบนั้นเด้อ เจ้าอย่าไปเว้าให้คนแบบเจ้าบ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุ แต่แรก เจ้าบ่ควรตัดสินเขาแบบนั้นเด้อ เนาะพี่น้อง น้องแคทอยากเว้าส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้องแคทเราบ่ฮู้แนวสิตอบพี่น้องแหน่น้องแคทบ่เฮ็ดหยังเลยว่าซั่นถ่ายแต่คลิปกินข้าว อ้าว เวลาเฮ็ดกับข้าวเวลากินข้าวบ่ให้ถ่ายคลิปแล้วสิให้ไปถ่ายคลิปหยังบาดนี่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน สมมุติว่าไป ไปตัดพื้นมาลงเตานี่นะพี่น้องตัดพื้นมาเผาถ่านแนวนี้นะ มือก็ดึงเลื่อยอยู่แนวนี้แล้วสิให้เอามือได้ถ่ายบาดนี้ ไปนำโคกนำป่านำดงขาตั้งกล้องก็บ่ได้ถือ คันว่าเบาไข่ก็เลี้ยงงัวเฮาก็ไปตัดพื้นกับป่า มือก็ดึงเลื่อยแนวนี้กับป่า หรือว่ามือดึงเลื่อยแล้วถ่ายแนวนี้บ่ มันเป็นไปได้บ่พี่น้อง <laughs> มันเป็นไปได้บ่ มันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เวลาเห็นเวียกเฮาก็เฮ็ดเวียก เวลาถ่ายเฮาก็ถ่าย ฝากถึง Fc ที่เม้นกันเข้ามาเนาะ ให้เจ้าคิดคักๆก่อน จังมาเว้าให้ผู้อื่นจังมาตัดสินเนาะว่าเขาบ่เฮ็ดหยังเลยนะ ขอบคุณ Fc ทุกๆท่าน ที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องแคทตลอดมา ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้าใจ และก็ส่งแรงใจมาให้ตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ แต่ถามว่าน้องแคทเครียดบ่ <laughs> บ่ได้เครียดบ่ได้ฮ้ายพี่น้อง แต่ให้เว้าแหน่ให้ตอบโต้แหน่บ่เว้าแฮงก็ได้ใจพี่น้องเอ้ยเพิ่นเม้นเข้ามาแนวใดก็บ่ตอบโต้เพิ่นเพิ่นแฮงได้ใจ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยตอบเพิ่นแหน่จักหน่อย เนาะ ให้ตอบแหน่จักหน่อย คันบ่มี Fc ก็บ่มีเฮามื้อนี้ คันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีก็บ่มีเฮาผู้นี้ที่สำคัญก็คันบ่มีไอ้บอยกับครอบครัวก็บ่มีเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่เคยลืม <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเฮาขอตอบคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่เม้นเข้ามาว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเลยแน่เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดเนาะ ได้จังกล้าเม้นเข้ามาพี่น้องว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเลยว่าซั่นกินแต่ข้าวถ่ายแต่คลิปกินข้าว เย้ยมาสร้างว่าแท้บาดนี่ <laughs> เบิดคำสิเว้า ก็ขอบ ขอบบุญขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสบายดี